การ์ตูนคุณธรรม
天堂在哪里？知足常乐时。道场在哪里？慈悲喜舍时。福田在哪里？服务助人时。乐园在哪里？欢喜柔和时。
ตอนเมื่อเสียสละถึงได้รับ
ไปพ้นเลย
โอ้ย
นี่ทำไมชอบทำให้เจ้านายโมโหฮะไม่ให้ยืมก็คือไม่ให้ยืม
พ่อบ้านผมขอรบกวนหน่อยได้ไหมครับคุณแม่ผมว่าต้องพึ่งเงินนี้เพื่อประทังชีวิตนะครับ นี่อาโฟเธอจะรู้สึกผิดถ้าให้มันเข้ามานะ
ใช่ครับเท่าแก่ การคิดคำนวณชะตาชีวิตคน บาปบุญคุณโทษแยกแยะถูกต้องเที่ยงธรรมยมบาลจะมารับตอนตีสามจะมาเยี่ยมถึงตีห้า
ยาย มา แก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 ท่านเป็นใคร
นรกภูมิตัดสินคดีของคุณไปตามนั้นแล้วรู้ไหม
อะฮะ นรกภูมิตัดสินคดีความแล้วมันเกี่ยวอะไรกับชังอ่ะ
ความถูกต้องไม่มีปราณีความเที่ยงธรรมไม่มีลดหย่อนยมบาลตัดสินคดีท่านว่าอายุขัยจบลง
น่ะ ฮะ อ้าวรักษาความถูกต้องไม่ปราณีโอ้แบบนี้ไม่ยุติธรรมเลยอ่ะฮะฮะ อะ อะโอ้โหขนักฝังอย่างน่ากลัวขนาดนี้โอ้โหและของจริงมันจะขนาดไหน
ฝันล่ะ
ว้าย
ดูมือซ้ายของเจ้าก่อนสิ
โอ้โหนึกว่าฝัง ไม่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 ฮะ
จากนี้ไปสิบวันเสียงกระดิ่งนี้จะดังอีกครั้งนั่นแหละคือวันตายของเจ้าละ
ฮะ ฮะ ไม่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 เอาไม่เอาไม่
หลวงตา
ฮะ
อืม
หลวงตา
ฮะจริงๆมาที่นี่เหรอ
หลวงตาคะ
ชิงชิงเกิดอะไรขึ้นเหรอ
คุณพ่อหนูแย่แล้วล่ะค่ะ
ฮะ
เป็นเพราะเวลาของคุณพ่อมาถึงแล้ว สิบวันต่อจากนี้ยมบาลจะมาเอาชีวิตไป
อืม
หลวงตา
หลวงตา
หลวงตาจะไปเยี่ยมคุณพ่อกับเธอนะ
เออ
อืม
เออ เออ
เท่าแก่หวังฉันคิดว่าเธอน่ะเป็นโรคทางใจนะ
ทั้งหมายถึงร่างกายไม่มีโรคภัยใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะ
โอ้แล้วทำไมรู้สึกเพลียอ่องแอไม่สบายไม่มีแรงเลยล่ะ
โรคทางใจของเธอต้องใช้ยาใจมารักษายังไงเล่า
ยาใจคงจนหรือเปล่า
ฮะ
ฮะ
การรักษาโรคนี้น่ะท่านน่าจะรู้ว่าต้องทำอย่างไรเอาละพวกเรากลับกันเถอะ
ฮะ อ้าว
ผู้ที่จะมารับข้าวสารเข้าแถวให้เป็นระเบียบหน่อย
เท่าแก่หวังผู้ขี้เหนียวทำไมเป็นแบบนี้เฮ้ยข้าวสารนี่ให้เปล่าๆเลยเหรอฮะไปเร็วไปเอา
อ่ะให้ฉันก่อนให้ฉันก่อนอ่ะเร็วๆ
เออไม่ต้องรีบ
อืมนะฉันก่อนฉันก่อน
ช้าๆก็ได้
อ่า
คุณครับ
จ้ะมีให้ทุกคน
อ่ะ
ขอ
นะ
ฉันก่อนฉันก่อนฉันก่อน
ข้าวด้วยข้าวด้วยค่ะค่ะ
รับรองว่า
อ่า
ขอข้าวขอข้าวค่ะ
ได้กินกันทุกคน
ขอบคุณมาก
หลวงตาครับอิงบอกว่าพวกเขาได้บริจาคข้าวสารวันหนึ่งโลกของพ่อก็จะดีขึ้นส่วนหนึ่ง
อืมใช่การให้การบริจาคการเสียสละสิ่งที่ดีตอบแทนมา
แต่ว่าเท่าแก่หวังน่ะปวดใจมาก
เออแล้วนั่นน่ะเป็นเพราะทางยมบาลพิพากษาหรือเปล่าครับ
<laughs> จิตใต้สำนึกของคนเรานั่นแหละเป็นสิ่งพิพากษาที่ดีที่สุด จิตเราวุ่นวายเป็นสิ่งที่ทรมานใจมากที่สุด
เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจแล้วครับ